วันนี้นะครับอีกหนึ่งที่อยู่อาศัยที่ Home Buyers Guide และแอนดี้เนี่ยเชื่อใจและมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณดูจนจบแล้ว คุณมีสิทธิ์ต้องมาหาและขอใบจองเขาก็เป็นได้นะครับ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาต้อนรับการใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ของคุณ ได้อย่างสอดคล้องเป็นที่สุดเลยและลงตัวมากๆครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะเน้นทุกเจเนอเรชันจะต้องได้รับประโยชน์นะฮะใช้สอยที่มากขึ้นจริงๆ เรียกว่าคุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายไปด้วยอ่ะฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าเขาการันตีอะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะทั้ง space ที่กว้างพื้นที่ใช้สอยที่จัดเต็ม และรวมไปถึงทำให้คุณเนี่ยสามารถออกแบบฟังก์ชันในสไตล์ที่คุณอยากได้แบบหลากหลายได้เต็มที่มากๆแอนดี้ขอเลยนะครับว่าอย่าลุกหนีไปไหนดูให้จบใน episode นี้ เพราะวันนี้ครับผมจะพาคุณมาพบกับทาวน์โฮมครับที่มีสไตล์ Simply Nordic ครับหรือว่าบ้านบนนิยามที่ใช้งานได้จริงๆ อ้าวถ้าพร้อมกันแล้วกับ Timehome 62 ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องน้ำมนต์คนสวยของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ที่จะพาเราเนี่ยชาว Home Buyers Guide ทุกคนต้องดูครับ เพราะวันนี้เนี่ยกับโครงการที่มีชื่อว่า
ไทม์โฮม 62 ค่ะ by NL Asset นะคะ
Yes และถ้าสังเกตนะคุณผู้ชมครับว่าแอนดี้เนี่ยก็เคยพาคุณเนี่ยมาชม
ค่ะ
Time Home มาแล้วหลายที่เหมือนกัน
ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ Time Home 62 แต่เดี๋ยวก่อนนะ 62 ไหนอะครับ
เฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 ค่ะ ใช่
ถูกเป๊ะเลยทีเดียว
อยู่ติดถนนหลักเลยนะคะซึ่งสามารถทะลุไปถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกได้นะคะ
ครับผม นี่
ซึ่งทำเลตรงนี้สามารถไปลาดกระบังอ่อนนุชได้ค่ะ หรือออกบางนาตราดก็ได้
นี่เห็นไหมหลากหลายทางครับ
ค่ะ
และแถวนี้ผมบอกแล้วของกินเยอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้สถานที่ที่คุณสามารถไปเที่ยวกับตัวเอง เที่ยวกับครอบครัวก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าที่เป็นเมกะบางนาซีคอนพาราไดซ์ค่ะ
นะ ทะลุถึงกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับโอเคนะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง location ที่ทาง NL Asset เนี่ยได้เลือกไว้แล้วว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ดี
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่กำลังหาทาวน์โฮมสวยๆที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ของผมอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงคอนเซปต์ดีกว่า เพราะว่าทาวน์โฮมแต่ละที่นั้นก็คอนเซปต์ก็จะแตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ที่นี่คอนเซปต์เป็นไงครับ
คอนเซปต์ของที่นี่นะคะจะเป็นบ้านเพื่อการใช้ชีวิตที่ลงตัวกับสไตล์ Simply Nordic นะคะ
ครับผม
ซึ่งเราจะนำอารยธรรมจากแถบสแกนดิเนเวียนเข้ามานะคะ
ครับ
ก็คือเน้นโทนสีบ้านที่ดูอ่อนนะคะ อบอุ่นนะคะ เพื่อดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ออกแบบบ้านให้ดูโปร่งโล่งให้แสงเข้าผ่านได้ทั่วถึงค่ะ
นะครับและสังเกตได้เลยว่าด้านหน้าเนี่ยจะอันนี้คือไม้หรือเปล่าหรือ
ซึ่งเราจะออกแบบให้เหมือนลายไม้นะคะ เพื่อให้ใช่
สวยมาก แล้วที่น้ำมนต์บอกว่าที่นี่เนี่ยสโลแกนใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ้านบนนิยามที่ใช้งานได้จริงเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆบ้านบนนิยามที่ใช้งานได้จริงนะคะคือโครงการเราใส่ใจในการออกแบบบ้านแล้วก็
อ่าฮะ
ฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงนะคะเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวค่ะใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะคะ
เป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วบ้านไทม์โฮมของเราเนี่ยมีกี่แบบยังไงฮะ
ค่ะ บ้านทาวน์โฮมของเราจะมีทั้งหมด4แบบนะคะจะเป็นบ้าน2ชั้นและ2ชั้นครึ่งซึ่ง2ชั้นนะคะจะมีแบบบ้านโซนและแบบบ้านแคร์ส่วน2ชั้นครึ่งนะคะจะเป็นบ้านโซนสกายและแคร์สกาย
อืม ครับ อ๋อแล้วสตาร์ทยังไงฮะที่เท่าไหร่เนื้อที่ยังไง
ค่ะ ของ
ในแต่ละ type
ค่ะในแต่ละ type ทุก type นะคะที่ดินเท่ากันประมาณ 19.4 ตารางวานะคะแต่ว่าบ้าน2ชั้นนะคะพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่
อืม
125 ตารางเมตรส่วน 2ชั้นครึ่งนะคะจะอยู่ที่
โอเค
150 ตารางเมตร
และวันนี้เราจะไปดูบ้านหลังไหนดีครับ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแบบบ้านโซนนะคะจะเป็นบ้าน2ชั้นค่ะ
เอาสิ สองชั้นนะไม่เอาครึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ สองชั้นก่อนค่ะ
โอเคได้นั้นเราไปดูกันเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินเข้าบ้านกันแล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนิดเดียว นี่คือพื้นที่จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะหน้ากว้างประมาณ5เมตรนะคะสามารถจอดรถได้2คันเลยค่ะ
ใหญ่อะคุณผู้ชมครับจอดได้จริงๆอะนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมนะคะตรงกำแพงระหว่างบ้านตรงนี้ของเราจะทำสูงให้ถึงประมาณ2เมตรเลย
โอ้ดีมากก็ได้คีปความเป็น
ค่ะ
privacy
ใช่ค่ะ
นะครับผมดีเลยครับดีเลยโอเค
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะซึ่งของเราเป็นถือว่าเป็นจุดเด่นของโครงการเลยก็คือเราลงเสาเข็มลานจอดรถให้ลึกเท่าตัวบ้านเลย
อะไรเอ่ย อุ้ยปกติไม่ค่อยนะถ้าเป็นทาวน์โฮมอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าอันนี้คือเราทำให้เลย
โอ้ดีมากเลยคราวนี้
ค่ะ
บ้านด้านในก็ไม่ทรุดข้างนอกก็ไม่ทรุดอยู่กับเราไปอีกยาวนานกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะโอเคครับเชิญเลยครับน้ำมนต์
ค่ะ
เอาแล้
เชิญค่ะ
วคุณผู้ชมครับเข้ามาสู่ในบ้านโซนใช่ไหม
โซน
น่าย้ำอีกทีแล้วกันคุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างนะ
เป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ 19.4 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณ 125 ตารางเมตรค่ะ
125 ตารางเมตรนะคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วก็คุณจะได้เห็นความกันเลยพื้นที่ที่สเปซที่พอเพียงในการจัดอันนี้เป็นส่วนแรกนะที่เข้ามาก็เป็นส่วนของ
ใช่ค่ะ
living
Living Room นะคะซึ่งเราจะออกแบบให้ทุกส่วนในบ้านนี้สามารถเชื่อมต่อกันได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีเป็นทานข้าวหรือว่าเป็นห้องครัวด้านนู้น
นะครับ ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนู้น
ค่ะ
ถ้าสังเกตได้เลยนะคุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีหน้าต่าง
ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้ดูโปร่งโล่งและแสงเข้ามาใช่
รับแสงเข้ามาด้วยแต่คุณไม่ต้องกลัวความร้อนนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นกระจกเขียว
ตัดแสงค่ะ
ตัดแสงด้วยนะครับก็ได้ทั้งหมดนะสองบานใหญ่ๆเลยนะตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นบานเลื่อนและตรงนี้เขาแต่งออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเหมาะกับหน้าต่าง
ใช่
ก็คือเป็นตัวโซฟา ที่สามารถนั่งเชิญนั่งได้นะครับ
ค่ะ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมครับสมมุติว่าสมมุติแฟนกัน
<laughs>
สองคนอยู่บ้านหลังนี้ก็สบาย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะมีลูกสักคนหนึ่งไหวไหม
ได้เลยค่ะเพราะว่า <laughs>
<laughs>
ก็คือหรือว่าจะเหมาะกับกลุ่มครอบครัวที่กำลังจะเริ่มสร้างครอบครัวใหม่
ถูกต้อง
นะคะก็คือตรงนี้สามารถรองรับได้เต็มที่เลยหรือว่ามีเพื่อนมาญาติมาปาร์ตี้พื้นที่ตรงนี้ได้
สบายมาก
ใช่ค่ะ
นะครับตัดเข้ามาครับมาตรงนี้เลย พื้นของเราก็ใช้แกรนิโต้
ใช่ค่ะ
60 นิ้ว
ใช่ค่ะ
floor to ceiling เลยครับ
ประมาณ 2.65 ค่ะ
2.6 2.65 นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะที่สามารถเชื่อมต่อกับโซนเตรียมอาหารได้นะคะ
เอ๊ะอันนี้ไอเดียเก๋นะอันนี้คือเราทำขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ทำเพิ่มเติมเอง
ดีๆเหมือนกันเพราะว่ามัน connect กับทางครัวด้านในด้วยก็คือตรงนี้เป็นส่วนโต๊ะรับประทานอาหารที่นั่งได้กันอย่างน้อยก็
ใช่ค่ะ ใช่
4-5 คน
ได้เลยค่ะ
6คนก็ยังไหว
6คนยังได้ค่ะ
นะครับถัดเข้าไปครับมาดูครัวด้านหลัง
ค่ะส่วนค่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวของเรานะคะซึ่งโครงการเราจะลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ โอ้โอเค
ลึกเท่าตัวบ้านเลย
ดีมาก
ค่ะส่วนกำแพงทั้ง3ด้านก็จะเป็น double wall ก็คือเราก่อให้2ชั้นเลยสำหรับรองรับเผื่อลูกค้าต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ครับผมก็ดีนะคุณผู้ชมครับก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็
ใช่
กล้าลงกล้าแต่งอ่ะเพราะบางคนบอกว่าหุยแต่งไปแล้วไม่ถึงปีบ้านทรุดโอ้โหคราวนี้คุณเอ้ยถ้าฉีกขึ้นมาเนี่ยได้แต่ทุบและทิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะอ่ะ
ใช่ กลัวซุด ใช่ ค่ะ แต่ที่นี่เรารองรับให้เลย
ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน
นะคะ ใช่ค่ะ
สวยงามมากอุ้ยตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งห้องเล็กๆเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คืออันนี้ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
อ๋อก็คือแบ่งส่วนเอาแล้วเราก็แต่งโดยการที่เอา
ใช่
ฉากกั้น
ใช่มาเพิ่มเผื่อแบ่งเป็นโซนซักล้างกับครัวอย่างเงี้ยค่ะ
นะ ดีมากเลยทีเดียวนะ
เดี๋ยวต่อค่ะ
มีอะไรขาดอะไรอีกไหมครับ
มีห้องน้ำนะคะของเราก็คือจะมีในส่วนของ shower door ตรงนี้ให้ด้วย
โอ้
นะคะ
เอออันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมครับเพราะปกติแล้วเนี่ยชั้นหนึ่งจะไม่ค่อยให้หรอกถ้าเป็นห้องน้ำแบบ
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่าของเราชั้นหนึ่งก็กว้างนะคะสามารถอาบน้ำได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลย
ขออนุญาตนะให้คุณผู้ชมดูนะครับโซนนี้จะไม่มีห้องนอนข้างล่างแต่จะให้ห้องน้ำที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมมีทุกอย่างให้พร้อมนะครับมี shower ให้มีไฟทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับใส่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็มีหน้าต่างอะไรเรียบร้อย โอเคครับก็ค่อนข้างที่จะให้ครบพร้อมนะครับโอเคไป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูชั้น2กันนะคะ
ได้เลยครับ
สำหรับบันไดของเรานะคะจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดเลยซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงนะคะ
ครับ
ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมีห้องเก็บของให้เพิ่มเติมนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช
เอ๊ะป่กติจะมีห้องเก็บของข้างล่างปะ
มีข้างล่างด้วยค่ะใต้บันไดแล้วก็ตรงนี้ด้วยอีกจุดหนึ่ง
โอ้ยเลิศเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้น่าจะแต่งให้ดูปะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือลูกค้าสามารถทำเพิ่มได้
อ๋อโอเคก็คือทิ้งช่องไว้ให้แล้วตรง่นี้คุณก็เนี่ย
นะคะ ใช
built-in แบบนี้เข้าไป
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเก๋นะ โดยปกติไม่ค่อยมีเนาะเพราะทาวน์โฮมก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดอย่างเดียว
ใช่ ก็คือใช้พื้นที่ให้คุ้มเลยนะคะ
เยี่ยมเลยทีเดียวอ๋อ
ค่ะ
อย่างตามคอนเซ็ปต์ที่ว่า
บ้านที่ใช้งานได้จริง
นี่ไงโอเค
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น 2 แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้สามารถวางต้นไม้อย่างนี้ได้นะคะ
นะครับ
ค่ะ ซึ่งข้างบนนะคะ พื้นสูงประมาณ 2.8 เมตร
โอเค ก็สูงกว่าข้างล่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ข้างล่าง 2.65
ครับผม
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เมตรนะฮะ
3 ห้องนอน ใช
ห้องนอนนะครับ
่
กี่ห้องน้ำ
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำเราแบ่งชั้นละ
2 ห้องน้ำอ๋อ
1 ห้อง ค่ะ
โอเคได้ไปเข้าไปดู master ดีกว่าเนาะแน่นอนครับ
ได้เลยค่ะ
นี่คือฝั่งหน้าบ้านของเรา
ใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องนอน master ของเรานะคะซึ่ง
ครับผม
จะออกแบบให้มีช่องแสงเข้าได้อย่างทั่วถึงอย่างตามคอนเซปต์เลยใช่
ดีดีอุ่นดี นี่จะบอกคุณผู้ชมนะว่า ไม่รู้สิทำไมผมรู้สึกชอบ layout ของทาวน์โฮมที่นี่นะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันเหมือนบ้านอะ
ใช่ ก็คือให้อารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยว
เนาะ เออแล้วก็ทุกมุมทุกซอกทุกอะไรต่างๆเนี่ยโซนไหนที่คุณมีพื้นที่เนี่ย
ค่ะ ใช่
คุณสามารถเอาเฟอร์นิเจอร์ลงได้หมดเลยอะ
ใช่ ทำเป็นห้องนอนมุมทำงานตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้า วางเตียง
เตียง king size จัดเต็มมากอ่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง space นะฮะที่ทางโครงการเนี่ยก็ทำให้ดูว่า
ทำให้ดูว่าเราสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบนี้ได้ค่ะ
ดูสิ และไม่เล็กนะตู้เสื้อผ้าใหญ่นะ
เนี่ยค่ะ ใช่
นั่นหมายว่าพื้นที่ตรงนี้ก็พอเพียง
ใช้งาน ใช่ค่ะ ใช้งานได้เยอะเลย
สบายๆ แล้วก็พื้นที่ดูสิ กว้างขวางดีครับ
มีระเบียงออกไปด้านนอกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้
ดูสิครับ
ใช่
เปิดไปได้เห็นไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแอร์คอมเพรสเซอร์อยู่ด้านนอกนะฮะพื้นที่ตรงนี้โอเคสบายมากอ่ะทั้งหมดนี้ในห้องของ
ใช่
master ประมาณนี้
ค่ะใช่
เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะ มีอีก 2ห้องให้ดูค่ะ
ไปครับ ไปครับ ห้องนอนที่ 2 นะคุณผู้ชม
ค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
จริงๆห้องนี้วางเตียงได้5ฟุตเลยนะคะ
โอ้โหดูสิ
แต่ว่าออกแบบให้ดูประมาณ3ฟุตครึ่ง
และดูสิ ตกแต่งอะไรน่ารัก น่ารัก ชอบชอบชอบ
เหมือนมินิมอลนิดนึง
เนาะเนาะเนาะ
ใช่
ดีเลยแล้วก็สีก็แนวมาแบบ
ค่ะ
earth tone light ๆหน่อย
ใช่ค่ะก็ยังเน้นโทนสีไม้อยู่ค่ะ
นะครับ โอเค ดีครับ นี่เห็นไหมห้องนอนที่ 2 โอเคครับ ไป
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะ
เป็นห้องน้ำที่แชร์กันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือมี
โอเค
shower door ให้เหมือนกัน
โอเคนะคุณผู้ชมครับ ห้องนี้ก็คือ sizing น่าจะประมาณเหมือนข้างล่างแหละเพราะน่าจะเป็นแนวดิ่งเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือกว้างได้แบบนี้เลย
นะครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็มีกระจก
ใช่กันให้ค่ะ
นะฮะกั้นให้ด้วยอ่ะไปดูอีกห้องหนึ่งฮะห้องสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
มาถึงห้องสุดท้ายนะครับห้องที่ 3 ของเรานะครับ
ใช่
ซึ่งก็จะมี
เป็นห้องนอน
พื้นที่ space ที่ลดลงมาอีกหน่อย
ใช่ค่ะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ก็คืออาจจะเป็นห้องเด็ก ห้องลูก หรือถ้าไม่เอาเป็นห้องนอนก็เป็นห้องแต่งตัวก็ได้
ก็ได้เหมือนกันถูกต้องเลยนะครับ
ค่ะ
น่ารักดีคุณผู้ชมครับ พื้นที่ space แต่ละที่แต่ละห้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรกับมันได้เยอะมาก
ใช่
เหมือนบ้านจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ผนังตรงเนี้ยของเราจะใช้เป็นผนังเบานะคะอนาคตถ้าลูกค้าอยากได้ห้องนอนใหญ่สามารถรื้อออกได้ใช่
ทุบได้เลย โอเคนะคุณผู้ชมครับอ่ะนี่คือประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ของบ้าน Type Zone
ใช
นะครับของ
่
Time Home 62 โอเคเดี๋ยวเราไปคุยราคากันดีกว่า
ไทม์โฮม 62ค่ะ ได้เลยค่ะ
แอนดี้บอกคุณผู้ชมเลยนะว่าถ้ามาดูแล้วคุณต้องชอบ บ้านตัวอย่างนี้ตกแต่งได้สวยงามมากแล้วก็น่าอยู่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนบ้านเดี่ยวจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แต่เสียดายว่าเราพามาดูแค่
แบบบ้านเดียวใช
type เดียวโซนแต่ยังมีอีก 3นะครับชื่อแบบบ้านอะไรมั้งนะ
่ ใช่ค่ะ มีแบบบ้านแคร์นะคะที่เหลือก็คือจะเป็น Kare Sky และโซนสกายตัวสกายนี่คือมีลานดาดฟ้าด้วย
มีลานดาดฟ้าด้วยที่เป็นครึ่งชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบ่งกันยังไงมีกี่ยูนิตยังไงในโครงการครับ
ของเรานะคะทั้งหมดมีประมาณ232ยูนิตบนพื้นที่26ไร่
โอเค
นะคะแล้วก็ที่นี่ยังมีส่วนกลางให้ครบเลยก็มีสระว่ายน้ำฮาล์ฟโอลิมปิกยาว 25 เมตรค่ะ
โอเค ว้าว
มีห้องฟิตเนสห้องโยคะให้ด้วย
อือฮึ
มีห้องเกมแล้วก็มุมสันทนาการ
โอ้โหครบเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ลูกบ้านทุกคนสามารถมาแชร์กันได้
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าให้ครบทุกอย่างเลยนะ
พื้นที่ส่วนกลางเราค่อนข้างเยอะค่ะประมาณ2ไร่เลย
ให้ away give away 2 ไร่
ใช่รวมไปถึงที่จอดรถส่วนกลางมากกว่าประมาณ120คัน
โอ้คราวนี้เราไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
ค่ะเผื่อมีเพื่อนมาญาติมาจอดได้สบายเลย
นะครับถือว่าเป็นแบบบ้านทาวน์โฮมที่สวยมากๆเหมือนบ้านเดี่ยวจริงๆนะครับแล้วก็ใครเข้ามาผมว่าหลงเสน่ห์แน่นอนเพราะการตกแต่งการ
ค่ะค่ะ ใช่
built-in การใช้ความเป็นสไตล์สแกนดิเนเวียนเนี่ยเข้ามาเนี่ยได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ
สแกนดิเนเวียน ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของนอร์ดิก
นอร์ดิกเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ฮะโอเคนะคุณผู้ชมนะตอนนี้สร้างถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เฟสหนึ่งค่ะกำลังจะแล้วเสร็จนะคะเริ่มโอนประมาณเมษายนนี้ ค่ะ
โอเคเลยนี่เปิดขายมานานยังคะ
เพิ่งเปิดขายค่ะเมื่อประมาณช่วงปลายปีที่แล้วนี่เอง
ดูสิโอ้โหขายดีมากเลยอะ
ใช่ ค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้ยัง Home Buyers Guide ยังทันอยู่ไหมคะ
ยังทันค่ะ
ยังมีอยู่นะ
ใช่
ครับก็มาเลือกกันได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะดูกันไปหมดแล้วคุณผู้ชมครับนะครับคงชอบกันอย่างแน่นอนแต่จะให้ดีเดินทางมาดูกันเองดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่ง location ของเราย้ำอีกทีของเราอยู่ที่
เฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62ค่ะ
กับโครงการ
ไทม์โฮม 62นะคะ
นะครับยังไงต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะและราคาของเรานั้นเริ่มต้นที่
3.25 เท่านั้นเองค่ะ
3,250,000 บาทคุณผู้ชมครับนั่นคือหลังที่
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นแบบบ้านแคร์นะคะ
บ้านแคร์นะครับเริ่มต้นนะก็คือ
ใช่ ค่ะ
sizing อยู่เท่าไหร่นะ
เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกันนะคะพื้นที่ใช้สอย125ตารางเมตร ค่ะ
นะครับแต่บ้านหลังนี้แหละที่เราดูอยู่
ค่ะแบบบ้านโซนเริ่มต้นอยู่ที่3.43เท่านั้นเองค่ะ
3.43 โอเคนะ
ค่ะ
ครับลองมาดูกัน เขาเรียกว่ามาดูจริงๆก่อนแล้วมานั่งคิดว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยจะมาอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะลอง
มีครอบครัวมีลูกไหม
ค่ะลองมาดูก่อนว่าชอบแบบไหน
แล้วก็ขยับขยายกันไป
ค่ะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับแต่จะไม่ถามก็คงไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวชาว Home Buyer เขาจะว่าเอา มีโปรไหมครับช่วงนี้
ส่วนตัวบ้านก็จะมีติดตั้ง shower door ให้เลย 2 ชุด
ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ในห้องน้ำ
ใช่ค่ะ รวมไปถึงหลังบ้านนะคะ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลย
โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลยทีเดียว
เพิ่มเติมนะคะ มีฟรีค่าธรรมเนียมโอนให้
โอ้ยจะขออะไรมากกว่านี้ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าฝากไว้แค่นี้ก่อนละกัน
ค่ะ
กับโครงการอีกทีนึง
ไทม์โฮม 62 ค่ะ
Timehome 62 นะครับอยู่บนถนน
ค่ะ เฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 ค่ะ
วิ่งเข้ามาประมาณสัก200นิดๆเมตร
ประมาณ 250 เมตรเองค่ะ
ประมาณนี้ก็ถึงโครงการแล้วนะครับผมกล้าบอกคุณเลยว่าถ้าคุณมองหาทาวน์โฮม
ใช่
ที่นี่อาจตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนโอเค
ค่ะ โอเค
วันนี้ต้องขอบคุณคุณณมนมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ